ในเงามืดของวิถีชีวิตกลับมีบุรุษผู้หนึ่งที่เลือกเส้นทางที่แตกต่าง
Okay, let's go.
เพื่อดำรงอยู่และเพื่อความยุติธรรมในแบบของเขา เขาปรากฏกายดุจสุภาพบุรุษ คำพูดไพเราะรื่นหู ซ่อนเร้นความเด็ดขาดที่ยากจะคาดเดาภายใต้รอยยิ้ม ความทรงจำในวัยเยาว์ที่เคยงดงาม บัดนี้ กลับเลือนหายไปพร้อมกับสายน้ำที่ไม่เคยหวนกลับ
Okay, let's go.
ในตรอกซอกซอยที่ผู้คนมองข้ามกลับซ่อนเรื่องราวที่ถูกซุกซ่อน และการเผชิญหน้าที่จะเปลี่ยนทุกสิ่ง บางครั้งความงามก็ซ่อนพิษร้าย เช่นเดียวกับอัญมณีที่เปล่งประกาย ทว่าเบื้องหลังอาจมีหยาดเลือดที่เปื้อนเปรอะ
Okay, let's go.
โลหะเย็นเฉียบในมือดุจส่วนหนึ่งของกาย การเดิมพันด้วยชีวิตเริ่มต้นขึ้นแล้ว ความมั่งคั่งที่ได้มาอย่างไม่สุจริต ดุจเงาที่ติดตามตัว และบัดนี้เงาแห่งความตายกำลังคืบคลานเข้าหา ทุกย่างก้าวคือการนับถอยหลัง อากาศที่เริ่มเย็นลง ดุจลมหายใจเฮือกสุดท้ายของผู้ที่กำลังจะจากไป จังหวะแห่งโชคชะตาเล่นตลก เมื่อความตายมาเยือนโดยไม่คาดฝัน คำพูดที่สุภาพดุจน้ำผึ้งอาบยาพิษ รอยยิ้มที่อ่อนโยน ซ่อนความอำมหิตที่พร้อมปลิดชีพ เพียงนัดเดียว สิ้นสุดชีวิตที่เปื้อนบาป
Okay, let's go.
ความตายที่มาเยือนอย่างเงียบงัน ความเงียบงันที่น่ากลัว ดุจพายุที่สงบลงภายหลังการทำลายล้าง เมื่อภารกิจสิ้นสุด ความโดดเดี่ยวก็รุมเร้า ห้องเล็กๆ ที่เป็นทั้งที่หลบภัยและคุกขังวิญญาณ เงาสะท้อนในกระจกคือผู้ชายที่เขาไม่รู้จัก ความขัดแย้งที่ฉีกกระชากจิตใจ ยันศักดิ์สิทธิ์ที่ประทับบนกาย ดุจเครื่องรางคุ้มภัย แต่ก็เป็นพันธนาการที่ผูกมัดเขาไว้ ครั้งหนึ่งชีวิตเคยงดงาม ดุจท้องทุ่งนาที่เขียวขจี สะท้อนความบริสุทธิ์ที่ยังไม่ถูกแปดเปื้อน ริมน้ำที่เคยเป็นที่พึ่งพิง เป็นที่ที่ความอ่อนโยนได้เบ่งบานในความทรงจำ แต่แล้ววันเวลาที่โหดร้ายก็มาถึง เปลี่ยนเด็กน้อยผู้บริสุทธิ์ให้กลายเป็นพยานแห่งความตาย
Okay, let's go.
คำพูดที่ไม่อาจเอ่ย จะถูกถ่ายทอดลงบนกระดาษดุจคำสารภาพสุดท้าย จดหมายฉบับนี้คือความหวังสุดท้าย หรือคือคำอำลาที่ไม่เคยเอ่ย เมื่อความตายมาเยือน มันมักจะมาในยามที่เราไม่คาดคิด
Okay, let's go.
เมื่อการหลบหนีสิ้นสุดลง การเผชิญหน้าคือสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ คำเจรจาที่ไร้ความหมาย เมื่อเส้นทางที่เลือกเดินไม่มีทางย้อนกลับได้อีก เมื่อทางเลือกสุดท้ายคือการต่อสู้ กระสุนทุกนัดคือการประกาศอิสรภาพ
Okay, let's go.
ชีวิตที่ดับลง ดุจดวงดาวที่ร่วงหล่น ทิ้งไว้เพียงเรื่องราวที่เป็นตำนาน ชีวิตตัดสินด้วยปืน แต่เรื่องราวที่แท้จริงของมาเฟียเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น
Okay, let's go.